พู้น ไปพี่น้อง ไปเบิ่งพ่อใหญ่เทนมาล่ะ คือชวนหมู่เมือ คือปลดปลาอยู่ ชวนหมู่เมือ เพิ่นมือปลดปลาอยู่ โอ้ พ่อใหญ่เทนหมานขนาดพี่น้อง ไป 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 ไปเบิ่ง ไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง โอ้ย หมู่ได้สามโต
มันสิดับ มันสิดับ พอก่อน
ไส คือว่าย่านมันดับแต่ปลาตัวพุ้น โอ้ พ่อใหญ่เทนหมานขนาดพี่น้อง ได้สามโต <laughs> บ่ได้หลายดอก เอ้า ตัวไปผู้เดียวติเสี่ยวหั่น เอาโถโถโว้ย โอ้ เอา เอาหมอ มันหมาน ฮอดรอบโตแล้วบ่ โตสิเมือบ่หั่น บ่
เมือกันแล้วนี่ก็ได้ บ่อยู่แล้ว
ไป เฮาไล่จักลองหนึ่งหั่นแหละ มันบ่ทันได้ไล่พอลองเด้ โอ้ย พี่น้อง ปลา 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 บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ ปลา
มื้อเรากินมื้อนี้
ได้สามโตพ่อใหญ่เทนนะ เอาพี่น้อง เอา ดีดน้ำดงดง พ่อใหญ่แซม บ่าวแซมเข้ามาพี่น้อง ก็ได้สี่ห้าโตได้สวย เอ้ย มีแต่เหลือใจเนาะหล่าเจ้าเนาะ แซมเข้ามามันก็ได้ห้าหกโตโลด มีแต่แม่ อีแม่มันได้ บ่มีลูกของเจ้าได้เท่าสวย <laughs> ของเจ้ามีแต่ลูก 5 โตโลแล้วได้ของเธอนี่ บ่โลก็ 8-9 ขีดแล้วเด้นี่ บ่าวแซม ใหญ่ของมาสวยอยู่นะ <laughs> เออ พี่น้อง ว่าบรรยากาศวันนี้ก็ม่วนอีกแบบหนึ่ง ถ้าเบิ่งลองพ่อคำเพชรพุ้นละ จังสิหาวสิหันสิม่วน ไปพี่น้อง ก่อนสิฮอดคิวพ่อคำเพชรก็หาถ่ายเพิ่นอยู่นี่แล้ว บ่ฮอดคิวง่ายเด้พี่น้องเอ้ย เออ ถ่าจนนั่งจนเมื่อยจนเพลียพุ้นใด เบิ่ง พ่อใหญ่ตัวเขามาอีกแล้ว รอบที่สองแล้ว พ่อคำเพชรยังบ่ทันได้ออกไปไล่อยู่ คิวที่โปกหมู่นี่แหละ คิวสุดท้ายหมู่ โอ้ เพิ่นได้สี่โต สี่โต อ่ะ ถือให้พ่อคำเพชรนี่เด้อ ซ้ำนี่ล่ะ สี่โตนี่ก็เอาดอก พอได้กินแลง
เก่า คันน้ำมองลงน้ำถืกโลด
เออ ทันได้ไล่นำเพิ่นดอก หากคิดว่าสิบ่ได้ในบ่จักโตสองโต เอาปลดลูกพี่ปลด ได้คือเก่าล่ะ พ่อใหญ่ตัวเฮาสี่โตเพิ่นก็ถือว่าได้ ได้นี่ได้
ถ้าบ่ได้ก็คือบ่มีพอโตโลด
ถ้าบ่ได้คือบ่มีพอโตโลดได้ มาซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ทางบ้านบ่มีปูมีปลามาซื้อเด้อ อยู่บ้านปากห้วยม่วง ตำบลเหล่างาม อำเภอโพธิ์ไชย โลละ 100 โลละ 100 พี่น้อง พ่อปากป้าเปลี่ยนเฮา
เออ จังซั่นนี่แม่ โฆษณาจังซั่นนี่แม่
มาซื้อแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเห็นคลิปพ่อคำเพชรก็ติดต่อโทรมาถามก็ได้ คอมเมนต์มาถามว่ามีปลาบ่พ่อคำเพชร พ่อคำเพชรก็สิได้ตอบไป
บ่มีปลาบ่ขึ้น
เออ ปลาบ่ขึ้นก็แสดงว่าบ่มีปลา ถ้ามีปลาก็มาซื้อพี่น้องเอ้ย โลละ 100 อร่อย เอาไปย่าง ไปเฮ็ดปลาแดก ไปตากแห้งขาย ไปก้อย ไปซอย มาเด้อ บ้านปากห้วยม่วงไปเด้อพี่น้อง ท่าปากห้วยม่วง เหล่างาม อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี ครับผม ขอบคุณครับ พี่น้อง พี่น้อง ไหลแล้วพี่น้อง พ่อคำเพชรไหลแหละรองหนึ่ง กำลังขับเรือขึ้นเมือ บ่มีปลาพอโต บ่ได้พอโต พี่น้องเอ้ย บ่ได้พอโตเลย บ่ได้พอโต ประมาณ ตอนดึงมองบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บ่มีผู้ถ่าย บ่ได้ตั้งกล้อง เอาสดๆ สิละ ขับเรือละพี่น้อง ขับเรือขึ้นละ ขับเรือขึ้นเมือแล้ว บาดเห็นปลาพอโตเลย เอาพี่น้อง บ่ถึงร่องนี่ร่องหน้าสิไหลเบิ่งอยู่บ่ พี่น้องทั้งบ้านโคกบ้านนาเฮามาซื้อปูซื้อปลาพี่น้อง ตอนนี้กำลังมาฮอดเด้ นั่งเจนเตินเสื้อสีขาวๆ พี่น้องเคยเห็นบ่ เข้ามาเบิ่งให้เด้อ ช่องยูทูบพ่อคำเพชรคนแคมโขงพี่น้องเอ้ย มาซื้อปลาตัวมื้อนี้ <laughs> เอามาปลา เอามาพี่น้อง เอามา เอาอยู่หาจักโล ลูกพี่ เพื่อน เอาจักโล 5-6 โลเนาะ พุ้นละ พุ้นละ อ่ะ
มีซ้ำได้ก็เอา
ซ้ำได้ก็เอาตัว ที่แน่ๆ ได้ละ 2-3 โลหั่นนะ
3 ขีด นี่มัน
ไว้คอสองหู
เดี๋ยว ยากนี่ดิ เอาเข้ามานี่ดิ ยากยังเว้ย ก็อังสีบ่โตนมันนี่
บ่ กำลังสิซื้อปลาอยู่ โลละ 100
9 ขีดครับ
เออ ปลาเปลี่ยน ปลาเก้ง
ติดซิ่ง ติดป้ายเพิ่นเนาะพี่น้อง
ปลาเปลี่ยน
ได้ 9 ขีด ซิ่งกับซิ่งโบราณ ซิ่งหางโบราณ
มันได้ 9 บ่หลายดอกนี่ ปลาบ่ขึ้น
ครับผม
สามสี่
9 ขีด 9 ขีด
ปลาหยังก็
เอาละ ล่าง
ปลาคุยล่าม
บ่ มีบ่ปลาคุยล่ะ
ปลาคุยล่ามก็เดือน 6 พุ้นละจังสิมี
เออนะ
เดือน 6 พุ้น
มีแต่ปลาเปลี่ยนปลาปาก
แม่น
ใช่ปลาเปลี่ยนปลาปาก
นั่นล่ะ
นี่แหละ มีแต่ปลาเปลี่ยนน่ะ
โอ้ เอาซ้ำนี่ก็สิมีปลาให้กูอยู่
พกเงินมาเป็นหมื่น
ฮะ
ซ้ำนี่มันสิมีให้กูอยู่
โล 1 ขีดคือเก่าหั่นละ หวยโล 6 ขีด แม่นโล 1 ขีด
อย่าแม่น
โล 6 ขีด ของพ่อใหญ่หัว ของพ่อใหญ่สวย เดี๋ยวสิได้ หาก็ได้ปลา 2 กิโล ตัวนั้นเก้า เอาที่เจ้า แต่ที่ว่ามัน
ตัวนั้น 90 บาท
ตัวนี้ 160
ตัวนี้บ่
เป็น 150 60 กับ 9 6 กับ 9 14
ไปหมอเรียน บ่ได้โทรหาเธอ เธออวยเรือเมือพุ้นแล้วเด้ คงหมู่เมือแล้วเนาะ โอ้ สิได้แต่ซ้ำนี่แหละโต
ซ้ำได้ก็เอานะ
เขามาเรียนมีอยู่ได้ 2 โลกว่า ต่อกันไว้แล้วดิ
เพิ่นเมือแล้ว
เพิ่นลองเรื่อยเมือเลยติ
สิเมือเอาทั้งแค่
ของพ่อใหญ่ตัวอันนี้นี่ อ่าง
เอาก็ยังว่าเขาอีกสิเอา
เอาเขา
เขาจะเอาเบิดเลยบ่ หันพ่อใหญ่ตัว
ฮะ
แล้วว่าเราสิเอาให้อยู่ แล้วเจ้าเราสิหาใหม่แล้วว่า
เขาบ่ทันได้เอามื้อนี้ดอก
เอามื้อนี้
ของเจ้าก็ว่า
แม่นบ่
เออ ของเจ้าก็ว่า ก็ให้เขาได้นั่ง เขาบ่พอ อ้ายน้องมาแต่ทางน้ำมนต์คือกันนั่นแหละ บ่หยังเขาบ่ได้ว่า
แต่ว่ายังอีกหลายมื้อแล้วว่า
อีกหลายมื้อเนาะ มันเขาสิเอามื้อนี้ได้
หลายมื้อแล้ว มื้ออื่นเขาสิลง
บอก เออ เอาแล้วแต่เจ้าสิ
เดี๋ยวถ้าจะเข้าก่อน เขาขึ้นมาก่อน ถามเขาก่อน
เออ เราสิขึ้นมาอยู่ดอก
มาตัวนี้นี่ก็สร้างปลาเขาก็ยัง
อัน 2 โล 5 เนาะ โล 6 กับ
แม่น 2 โล 5
กับ 9 ขีด 2 โล 5
เออ 2 โล
ของไผนี่ ของเจ้าบ่ล่ะวิ
เออ ของข่อย
ไว้นี่นี่คือกัน
ตัวนี้ผ่านไปแล้ว 250 เนาะเฮ้ย
เออ 250 จ่ายไหมฮะ จ่ายห้ามเอามาแม่ เอาโหลด เอาโหลด
เอามา
จ่ายผู้เดียวหั่นล่ะ ปลา
ของพ่อ
ผู้เดียว
ของเธอ
ตอน
<laughs> นะ ปลามันอยากได้ปลาหยังวะ
อยู่เทิงห้อง อู้อู้อู้
บ่ ถ้ามาช่วงเที่ยงค่อยอันนั้นเนาะ
ว่าช่วง 5 โมงนี่
เออ 4-5 โมงก็ข่อยก็บ่ทันมาอีก ของเธอก็บ่จัก
พ่อใหญ่โคตร พ่อใหญ่โคตร กูออกเด้อ มึงกินมองข่อยปูมองน่ะ
อ่ะ พี่น้อง
กลางก็บ่
สำหรับคลิปนี้ ถือดอก มื้อนี้พ่อคำเพชรขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ที่เข้ามารับชมช่องพ่อคำเพชร คนแคมโขง หาปลานำพี่น้อง
หาปลานำ
เป็นพ่อค้านำ
มื้อนี้ขายปลาอย่างเดียว
ขายอย่างเดียวมื้อนี้
บ่มีได้ มันมีแต่ขาย
ลองมองไล่มองบ่ได้ พ่อโตขายอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> เอาขอบคุณทุกท่านครับผม เพื่อนสหายมาทางบ้านโคกบ้านนา ซื้อปลาครับผม สวัสดีครับ